อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เล็กเกษตรมือใหม่กับ
น้องภูมิครับ
อ่า วันนี้เราจะมาทำการ ย้ายหลุม เมื่อก่อนเราปลูกไว้แถวแถวนี้นี่ แถวแถวนี้เลยครับ ต่อจากต้นพริกไปนะครับก็จะเป็นฝรั่งสามสี่ต้น นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น พุทรา ออกลูกแล้วออกดอกแล้ว นะครับซึ่งซึ่งยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาลงเอาลงดินเหมือนกัน เพราะว่าดูแล้วว่าอยู่ในเข่งนะครับเราลดน้ำให้น้ำมันไม่พอกัน น้ำมันก็จะแห้งเร็วแล้วก็จะทำให้ต้นโทรม เราก็เลยจะทำการลงหลุม นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ลงหลุม
ลงหลุมปลูกนี้แหละ นะจากจากในเข่งนะครับเราเดี๋ยวเรามาดูกัน
คนละลง คนละลงหลุม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะลงลงหลุมยังไงซึ่งเราก็เอาลงไปแล้วสองต้นนี่ครับแล้วก็ตรงนู้น นะครับเราลงไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะเอาลงยังไงนะครับตอนนี้เราขุดหลุมรอไว้แล้วนะครับอ้าว ตากล้องถือ อ่า เราเบื้องต้นนะระดับแรกเราก็จะ ทำการ ตัด ตัดก้นเข่งก่อนเพื่อที่จะเอาเข่งออกนะครับ เราจะตัดสองชั้น ตัดชั้นแรกชั้นหนึ่งข้างล่างเลย แล้วก็ตัดชั้นที่สองอีกชั้นหนึ่งนะครับ
โอเคแล้วเสร็จก้อนหินอันเนี้ย
มันจะเกี่ยวอะไรกันไหมล่ะ
โอเค
นี้เราก็จะตัด บางคน พอเวลาเราลงเข่งแล้วเราก็จะเอ๊ะเราจะเอาลงดินยังไงเนาะ นะครับเราก็จะมา รีวิวให้ดูกัน นะครับ
ลง ลงดินต้นไม้หรือลงดิน ลงดิน
เอาต้นไม้ลงไปอยู่ในดิน
โอเค
อืม
คนละลงดิน
นะครับ เราก็ตัดก้นเข่งโดยการใช้ กรรไกรแต่งกิ่งนะครับ มีความแข็งแรงที่จะ ตัดเข่งได้อยู่ นะครับ ตัดไปแล้วหนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดอีกชั้นที่สองนี่อีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเราก้นถังไอ้ก้อนก้อนก้นก้นเข่งออกไปแล้ว แต่ตรงนี้มันยังมีอยู่ซึ่ง รากก็จะเดินลำบากนะครับเราจะตัด ให้เหลือสักครึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับตัดตรงปากเลยไม่ได้เมื่อวานตัดตรงปากเลยหลุดออกหมดเลยนะครับ แล้วก็จะตัดออกแค่ครึ่งหนึ่ง นะครับประมาณนี้ ตากล้อง ให้ตรงทางหน่อยดิ
เอาก็ไม่รู้อะ
เคยสอนแล้วนะ คนดู ตาลายกันพอดี
คอมเมนต์ว่าตาลายหรือเปล่า ไอ ระวังลงระวังลงหลุมหลุมไปเลยนะ
อ่าเราตัดไปแล้วสองชั้นนะครับ
เรียกตามายกไป
จะเห็นว่ามีสองอัน ไปได้เลขตามมาดีกว่า ไป แป๊บหนึ่ง ที่ลืมอธิบายไปว่าเรา ขุดหลุมเสร็จ เราต้องดูตรงนี้ด้วยครับไม่งั้นเราใส่ เราใส่เข่งไปเนี่ย จะติดนะใส่ไปไม่ไม่ไม่ได้เต็มลูกเพราะฉะนั้นเราต้องมี รูปแบบเป็นเข่งเปล่าไว้สำหรับ วัดดูด้วยว่าเรา ขุดหลุมแล้วได้พอดีกับเข่งเลยอ่า ต่อมาเราก็จะเอาลงหลุมนะครับแล้วก็แกะ เอาตรงท้ายนี่ออกก่อน ตรงก้น ปึ๊บ นี่นะครับหูลากออกมายาวแล้ว แล้วเราก็ค่อยๆ เอาลงนะครับ
ระวังโดนเท้า
อ่าครับ อยู่ตรงปากเสร็จปุ๊บเราก็แกะเอาเข่ง อันล่างที่เรา ตัดออกนะครับ
แล้วทำไมมันไม่ แตกไปเลย
กิ่ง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 หน่อยไหม กิ่งหน่อยเออ
ทำไมมันไม่แตกไปเลยอะ
โอเค แล้วเราก็ค่อยๆหย่อนไปนะครับ ตรงปากเราจะป้องกัน
แกงเตะ
เอาเอาเอาลงไปเลยฮึบ โอเค เป็นอันประเสร็จพิธี นะครับอย่างง่ายดาย นะครับตรงปากเข่งเราก็เอาไว้อย่างนี้แหละ กัน ดินมัน อะไรนะ ทลายลงมา โอเคครับในคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราจะกลบหลุมต่อครับ
บ๊าย บ๊ายบาย
Like, share and subscribe.